พี่ต้นค่ะพี่ต้น
ขอพวงกุญแจสองอันค่ะ
พี่ต้นค่ะ ขอพวงกุญแจสองอันค่ะ
รับจากมือพี่ต้นเลยนะคะอุ่นๆเลยค่ะ ฉันจะเอาไปเข้ากล่องนะคะ
พวงกุญแจจากเป็นหนึ่งได้ไหมคะคุณเป็นหนึ่งคะ
ขออนุญาตใส่
คุณหมอภูวินคะเราควรแจกพวงกุญแจทางนี้นิดนึงได้ไหมคะ
แจกกุญแจก่อน
เออดูสิ
น่ารักมากแบบว่าฉลาดมาก
น่ารักมากค่ะ มีซีนหนึ่งที่เต้ยต้องร้องไห้เพราะว่ากลัวเขาไม่สบายค่ะ เขาส่งให้เต้ยด้วยนะคะ
ส่งยังไงนะคะ
เขาส่ง
เขาส่งให้จริงๆไม่
นี่เหรอคะ
เอา
ไม่ไม่
เขาส่งอารมณ์ยังไงคะ
เขาส่งอารมณ์ยังไงฮะ
คือเต้ยก็แบบว่าเหมือนแบบลูบหน้าเขาอะแล้วเขาก็เป็นแบบ
อ๋อ
เหมือนเอาหน้ามาแนบแบบว่าไม่เป็นไรนะ
เขารู้สึกได้
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆน้องง่วงแหละ
ก็เป็นไปได้
ขอภาพตอนสุดท้ายให้
เราจะต้องคาดหวังอะไรไหมเราต้องเตรียมทิชชู่ เตรียมอะไรไหม
คาดเยอะๆเลยแหละเพราะว่ามันจะเป็นแบบ
เยอะๆเลย
เราเห็นแล้วแหละว่าความรักของเขาแข็งแรงแค่ไหน แต่ว่า5ตอนสุดท้ายเนี่ยมันคือมันมีบททดสอบพ่อเกรซบททดสอบใครมาเยอะแล้วก็มันกำลังจะถึงบททดสอบของ มวลเนี้ยมวล
มวลนี้เรียกได้ว่าเลย
จริง ประทับใจในการแหวกทะเลมากเลย
แหวกทุกคนต้องแหวกให้นางนะคะ
ให้มงค่ะ
แหวกให้มงเขานะคะ
คุณหมอค่ะคุณหมอ
คุณหมอปุรีคุณหมอเป็นหนึ่ง
ครับผม ก็ อยากจะฝากมาตาลดาครับผมแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ด้วยว่าสิ่งที่ผ่านมาจนมาถึงด่านของครอบครัวของคุณหมอแล้วว่าจะผ่านไปได้ยังไงแล้วก็ อยากให้ทุกคนได้รับพลังบวกดีๆจากละครเรื่องนี้ด้วยครับ
คือจริงๆตอนแรกอะค่ะเราก็ไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นพี่ก็ไม่รู้ว่าเนาะเพราะว่ามันก็เป็นละครเหมือนแบบมันเป็นละคร feel good อะแต่ว่ามันเป็นข้อความที่เราอยากจะสื่อถึงคนดูในยุคปัจจุบันนี้มากกว่าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราตั้งใจจะเล่าเรื่องนี้จริงๆแต่ว่าด้วยผลตอบรับที่มันกลับมาถึงพวกเราอะมันแบบมันเกินไปกว่าที่เราคิดว่ามันจะได้อะค่ะเรียกว่าทุกวันนี้มันคือกำไรของพวกเราแล้วอะ
มันมีคำชมไหนที่รู้สึกว่าทัดใจเรามากๆ
แต่ว่าส่วนใหญ่อะ มันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง personal มากเลยอย่างเช่นมันจะมีคน direct มาหาเราว่าแบบหนูขอบคุณมากเลยที่ทำให้เราได้พูดคุยกับคุณพ่อเข้าใจคุณแม่สามีนั่งดูละครด้วยกันมันเกิดความผูกพันกันในหน่วยของครอบครัวซึ่งแต่ว่าตรงนี้มันเป็นข้อความที่ละครอยากจะสื่อออกไปแล้วก็ รู้สึกว่า พี่เป็นหนึ่งหรือว่าหมออั๋นหรือใครหรือว่าพี่จะบอกพี่ริวจะเป็นตัวนำได้ไหมนะ <laughs> พี่ริวก็คือมันจะมีความเป็นสุภาพบุรุษบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเขาแบบ เป็นที่ชื่นชมอ่ะจากก็รู้สึกว่าก็ดีการที่เรา ผู้หญิงมีการวางตัวที่น่ารักผู้ชายก็มีการวางตัวที่น่ารักกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการนำกันไป พากันไปได้ด้วยค่ะ
คิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้มาตาลดาประสบความสำเร็จ
ความจริงใจแต่ว่านะคือทุกอย่างที่ทุกคน แสดงออกจากการแสดงด้วยจากบทจากสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนออ่ะมันคือความจริงใจจริงๆจากรู้สึกสิ่งที่จะรู้สึกได้จากนักแสดงเวลาดูละครนะคะจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้เล่นละครแต่เขากำลังพูดสื่อในสิ่งที่ ตัวละครตัวนั้นต้องการจะสื่อออกไปพอมันเป็นความจริงใจมันมาจากความซื่อสัตย์แล้วมันเป็นมนุษย์อ่ะจะรู้สึกว่าทุกคน relate ได้
อย่างเรื่องเรตติ้งที่สูงเรื่อยๆอะค่ะ5 ตอนสุดท้ายเราคิดได้ไหมว่าตัวเลขอยากให้แตะ
บ้าจังพูดเองก็เขินแล้ว11
11
ดี
เธอถ้า11เราต้องลำแล้วนะหรือไง
บนไว้เหรอคะ
หนูพร้อมรำเลยค่ะ
ไม่ อุ้ยไม่บนแต่ขอ
มีมูนิดหน่อย
มีก็ต้องมีมูบ้างมูไหมคะนางเอก
แน่นอนค่ะ
คนรุ่นใหม่อย่างเรา
ใช่ค่ะ
คนรุ่นใหม่อย่างเรา
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
มูอะไรไว้เต้ย
ก็ไปไหว้พระมากกว่าค่ะแต่ว่าไม่ได้มีบนมีอะไรค่ะใช่ก็ขอ
ขอเราก็ขอเลย
ใช่
วันนี้ใครๆไปไหนก็เรียก
ค่ะ
มาตา
เป็นยังไงคะ
ดีใจมากมากค่ะมันเป็นความชื่นใจของนักแสดงอะค่ะการที่แบบเหมือนเราทำงานมานานมากๆอะไรเงี้ยแบบ10 กว่าปีแล้วพอมันมีอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นก็ต้องขอบคุณพี่จ๋ามากๆที่แบบให้เต้ยได้เป็นมาตาลดาขอบคุณมากๆจริงๆเลยค่ะแล้วขอบคุณคนดูด้วยที่แบบเอ็นดูมาตาลดา
ทิป
ครับ
เป็นยังไงคะ
ครับผม
ทิศไหนต้องเลือกด้วยค่ะ
อ่ะทิปปริมค่ะเป็นยังไงคะแบบ feedback ที่ได้ยิน
feedback ได้ยิน ก็น่ารักมากครับคือผมออกไปไหนเดี๋ยวนี้ก็จะมีเรียกแบบสวัสดีคุณหมอแบบสวัสดีแบบว่าคุณหมอเป็นหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็แบบต่างคนก็ต่างเรียกแบบเป็นอย่างนั้นเลยก็มันสะท้อนได้เห็นนะครับว่าจริงๆคนแบบคนชอบจริงๆในละครเรื่องนี้อะไรก็ชื่นใจ
เหมือนพี่ชายคนค่อนข้างที่จะแบบผูกมือให้แบบมากๆกับการแสดง
MVP ไปเลยคนนี้
MVP
MVP
ดีใจ ที่คน
ขอ feel
เอาเลยนะคะ ตลอดเลยเหรอคะ เพิ่งร้องเพลงมาเนี่ยใจยังเต้นไม่หยุดอยู่เลยเนี่ย
แต่เป็นได้เลยในทันทีนะคะถ้าบอก
เออ รออยู่
เหมือนเมื่อกี้พี่เจมส์ เต้นได้เลย
เออ
อ๋อ
เป็น character
ลืมคำถามแล้วเนี่ย
เออถามว่าอะไร
ถามว่ารู้สึกยังไงกับการชื่นชมของแฟน
ดีใจครับดีใจที่คนดูรักตัวละครทุกตัวแล้วก็รักเรื่องราวที่เราพยายามที่จะสื่อเพราะว่ามันมีความหมายต่างมากๆและอยากจะให้ได้ไปสัมผัสให้คนที่ได้สัมผัสความรู้สึกนั้นเหมือนกันเหมือนตั้งแต่ตอนบอกคือตั้งแต่ตอนที่อ่านบทแล้วรู้สึกเลยว่ามันมีอะไรที่สื่อในมือกันมากๆเลยแล้วแบบ เรารู้สึกคนเดียวหรือเปล่า อยากจะให้คนที่ได้เห็นได้ดูละครของเราได้สัมผัสกับความรู้สึกแบบนี้ด้วยแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันเลยเป็นของที่พิเศษมากๆมันมีค่ามากกว่าทุกอย่าง แต่ว่าอย่างที่พี่จ๋าบอกจะมีคน สื่อสารมาหาตลอดเวลาคือผ่านทางคุณพ่อคุณแม่บ้าง
ใช่ใช่
หรือว่าทาง DM หรืออะไรก็คือนั่นแหละมันคือกลายเป็น ครอบครัวได้กลับเข้ามาอยู่ด้วยกัน
อืม ใช่
ได้ดูละครด้วยกัน
ค่ะ
ได้หันมา อยู่ด้วยกันแล้วหันมากอดกัน
พูดคุยเออแล้วมันเกิดการพูดคุย
กลายเป็นอย่างครอบครัวที่ไม่เคยได้มีโอกาสได้ใช้เวลาด้วยกันเขาก็มานั่งดูละครพอดูเสร็จจบฉากนี้แล้วเขาแบบรู้สึกซึ้งใจแล้วหันมากอดพ่อหันมากอดแม่ได้แสดงความรักต่อกันผมว่ามันคือที่สุด
มันดีที่สุด
ค่ะพี่จ๋าคะอีก5 ตอนสุดท้ายมันจะมีอะไรให้ลุ้นให้ติดตามกัน
โอ้โห5ตอนสุดท้ายนี่แบบเข้มข้นมากจริงๆก็อย่างที่เราปูกันมานะคะว่าเราให้เวลาเขาจีบกันมาแบบให้พิสูจน์ความรักกันมาเราทุกคนเป็นทีมเป็นหนึ่งเป็นทีมมาตาแล้วล่ะ5ตอนสุดท้ายมันคือเวลาที่เราจะต้องทุกคนจะต้องทำงานกันเป็นทีมในการเอาใจช่วยทุกคนเคลียร์ปมของทุกคนมาพร้อมเพื่อที่จะเอาใจช่วยเป็นหนึ่งและมาตาที่พวกเราทุกคนรักก็อยากจะให้จับมือไปด้วยกัน5ตอนสุดท้ายเขาจะเป็นคนแบบ จะอยากให้เห็นการที่ว่าต่อให้มีปัญหาอันนี้คนถามมาว่ามาตาลดามีจริงไหม เรามีมาตาลดาจริงๆไหมในชีวิต5ตอนสุดท้ายจะเป็นตอนที่มาตาลดามีความเป็นมนุษย์มากๆแล้วก็ ทุกคนก็จะได้เห็นว่ามาตาลดาก็เป็นคนคนหนึ่งนี่แหละที่เวลามันสามารถมีเรื่องกระทบใจแต่เขาจะเอาตัวออกมาจากปัญหานั้นได้ยังไงก็อยากให้เอาใจช่วยด้วย
คุณครับ
โอเค
น่ารักมาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ